สวัสดีครับ มีของมาให้ดูนะครับ วันนี้ Huawei Sport Bluetooth Headphone Lite นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ที่ซื้อมาเพราะว่าจะเอามาคู่กับโทรศัพท์ในอนาคตนะครับ ก็เลยซื้อสีน้ำเงิน โทรศัพท์อะไรเอ่ยที่มีสีน้ำเงินตอนนี้ นี่นะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีชื่อรุ่นแบบเป็นตัวเลขเป็นรหัสโค้ดนะครับแต่ก็เขียน Huawei Sport Bluetooth Headset Lite นะครับ โอเค I bought this one from an online store in Bangkok, Thailand. It's a brand new, not second hand one. โอเค ในกล่องก็จะมีตามนี้นะครับ มีหูฟัง มีจุกยาง มี charging cable นะครับ แล้วก็มีเคสนะครับที่เข้ามาดูกันข้างในนะครับ อันนี้เราก็กรีดรอไว้แล้วนะครับ มาดูกันสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็ใช้ง่ายนะครับ ก็ match กับอะไรต่างๆ สีแดงก็สวยนะครับ แต่ว่าสีดำเราไม่สามารถซื้อได้ ก็มีสีน้ำเงินแล้วก็เอาสีน้ำเงิน กล่องไปว่างที่อื่นนะครับ bye นี่นะครับ ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้เราไม่พูดถึงสเปคหรือเทคนิคนะครับ อันนี้ออกมานำเข้ามาปี 2561 นะครับ ก็ 2 ปีที่แล้วมั้งนะครับ โอเค นี่นะครับ เป็นกล่องนะครับ สวยงามครับ ของจริงไม่ค่อยมีรอยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องมันจะอาจจะมีต้องเอามาเช็ดหน่อยเรามาแกะบลูทูธกันสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีHuaweiนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ไว้ต้องแกะนะครับ แกะได้นะฮะรู้สึก เพราะว่าเห็นจากยูทูบเบอร์คนอื่นเขาก็แกะกันครับจุกยางเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดออกได้ เดี๋ยวลองถอดดู นี่นะครับ ถอดดูก็เป็นอย่างนี้นะครับจุกยางตัวหูฟังก็เป็นอย่างนี้นะครับโอเค เดี๋ยวใส่กลับคืนไปก่อน นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแกะมาให้ดูนะครับ อ๋อ มันเป็นรุ่น AM นะครับนะครับ AM 61 นะครับ The model name is AM61. This one. Okay. And also that's box. Okay. Let's see. Let's have a look inside. เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ข้างในมีอะไร เปิดมาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างฝืดนิดนึง ข้างในก็จะมีสายชาร์จเป็น Type C นะครับ โอเค ก็มีจุกยาง 3 ถุงนะครับ ตามขนาดใบหูนะครับ เลือกใส่กันเอาเองนะครับ ข้างหลังเป็นคู่มือนะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีนะ เป็นอย่างนี้นะฮะแกะอ่านเอาเองนะครับ ถ้าใครซื้อแต่มันตกรุ่นแล้วล่ะจริงๆหายากอ่ะ แกะมาแล้วนะครับนี่นะครับรูดเข้าออกได้นะครับ สายก็เป็นอย่างนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ นี่เป็นรูชาร์จนะครับเดี๋ยวลองแกะดูสิ นี่นะครับช่องชาร์จ USB นะครับเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็น magnet นะครับ ติดกันได้ปึ๊บ นี่ครับเห็นไหม ดึงไม่ออกนะครับคล้องคอได้นะครับ แต่ช่วงนี้หูฟังคล้องคอมันก็อาจจะแบบ เอาไปแล้วเนาะไม่ค่อยฮิตเหมือนหูฟังที่แบบ เล็กๆแล้วก็ไม่มีสายอะ พวกไร้สายกำลังจะฮิตมากกว่าเพราะมันมีสองด้านนะ นี่ปุ่มควบคุมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ลองกดสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสงสัยต้องชาร์จแบตเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็ ลอง activate กระตุ้นแบตนะครับ แล้วก็พูดด้วยหูฟังบลูทูธนะครับ ก็ เป็นการลองเสียงการพูดจาก หูฟังจริงๆนะครับนี่ใช้บลูทูธตัวนี้นะครับ AM61 Huawei เนี่ยลองพูดดูก็ น่าจะชัดเจนนะครับ activate แป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆต้องชาร์จไปเลยนะครับแต่พอ activate แล้วมันก็จะใช้ได้นะครับ ก็โดยการกดปุ่มกลางนี่นะฮะปุ่มกลางตรงนี้นะครับค้างไว้ สักพักหนึ่งนะครับ ให้สีแดงกระพริบแล้วก็ เปิดบลูทูธจากมือถือเราอะแล้วก็หา รหัส AM61 นะครับแล้วก็ pair หรือเชื่อมต่อเข้าก็จะใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ การเปลี่ยนจุกยางเนี่ย จุกยางที่เขามีให้เนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เสียงของหูฟังเปลี่ยนไปนะครับตามที่เราชอบ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยบางทีหรือจุกยางไม่ฟิตกับหูเราเนี่ยเสียงก็จะไม่ออกมาไม่ดีนะครับเท่าที่ฟังก็เสียงเพราะนะเสียงใช้ได้นะครับมีเบส บ้างแต่ไม่ได้ตึ๊บตับตึ๊บตับอะไรนะเพราะผมไม่ใช่professional อะไรพวกเกี่ยวกับหูฟังอะไรพวกนี้คือแต่ฟังได้นะครับถือว่าพออาหารดีกว่าหูฟังทั่วๆไปที่เขาขายตามท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญก็คือมีความแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่งนะคิดว่าคือมันเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะ ไม่น่าหลุดหล่นหายได้นะครับก็ยังเป็นหูฟังที่น่าสนใจนะครับก็เอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับทั้งเรื่องเทคนิคอะไรก็ ไม่ได้สนใจซื้อมาก็คือเห็นราคาดีก็ซื้อมานะครับก็ขอจบคลิปรีวิว Huawei เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ